ต่อไปนะคะในหน้านี้นะคะ หน้านี้เขาบอกว่า read and draw the picture ให้นักเรียนอ่านประโยคและวาดรูปนะคะ ที่วิชาที่นักเรียนชอบ ประโยคแรกนะคะบอกว่า What subject do you like? What subject do you like? What แปลว่าอะไร subject แปลว่า วิชา Do you like วิชา you แปลว่าคุณ วิชา like วิชาที่คุณชอบ คือวิชาอะไร ให้นักเรียนวาดภาพวิชาที่นักเรียนชอบลงมาค่ะนะคะ นักเรียนชอบวิชาอะไร เช่น นักเรียนชอบวิชาภาษาอังกฤษอ่ะ นักเรียนอาจจะวาดเป็น A B C และตรงนี้นักเรียนก็เขียนว่า English โดยดูจากหน้าเมื่อกี้นะคะ โดยดูจากชื่อวิชาหน้าเมื่อกี้นะคะอ่ะสมมติครูฝ้ายชอบวิชาภาษาอังกฤษครูฝ้ายก็จะวาดรูปที่สื่อถึงวิชาภาษาอังกฤษอ่ะแล้วครูฝ้ายก็จะเขียนชื่อวิชาตรงนี้ว่า English นะคะ ตอบสั้นๆ พอว่าตอบตรงนี้ชื่อวิชานะคะ สั้นๆพอ บางคนนะคะ ชอบบอกว่าครูครับ ถ้าผมชอบวิชาศิลปะล่ะครับอ่ะหน้าเมื่อกี้ก็ครูฝ้ายสอนไปแล้วนะคะ วิชาศิลปะเขียนว่ายังไงก็คือ art art นะคะ บางคนชอบวิชาศิลปะก็อาจจะวาดรูปเป็นไงคะดินสอใช่ไหมคะดินสอยางลบสมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วาดไปนะคะอ่ะแล้วตรงนี้ก็เขียนว่า art art นะคะ บางคนชอบวิชาศิลปะนะคะ ก็วาดรูปที่สื่อให้เห็นถึงวิชาศิลปะนะคะ ต่อไปข้างล่างนะคะ What subject วิชาอะไรที่ don't like ที่คุณไม่ชอบ เช่นครูฝ้ายบอกว่าครูฝ้ายไม่ชอบคณิตศาสตร์ นักเรียนตอบสั้นๆพอค่ะ ก็เขียน1 2 3ใช่ไหมคะ ที่สื่อถึงวิชาคณิตศาสตร์อาจจะเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ และเขียนตรงนี้ว่า math M A T H ดูจากหน้าเมื่อกี้ได้เลยค่ะ มีคำศัพท์อยู่ math ซึ่งแปลว่าวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่บางคนบอกว่านะคะ ผมไม่ชอบ หนูไม่ชอบวิชาอะไรคะ วิชาที่อยู่ในหน้าเมื่อกี้นะคะ อาจจะไม่ชอบวิชา PE พละนะคะ PE PE แปลว่าพละศึกษา อาจจะวาดเป็นอะไรคะ คนออกกำลังกายนะคะ ยกแขนขึ้นนะคะครูฝ้ายอาจจะวาดแบบไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็จินตนาการนะคะอาจจะวาดเป็นคนออกกำลังกายอยู่อะไรเงี้ยค่ะ PE ให้นักเรียนสื่อว่า what subject you don't like นะคะ ไม่ชอบ อันล่างไม่ชอบนะคะ อันบนเป็นไงคะ ชอบนะคะ you like like แปลว่าชอบค่ะนักเรียนลองไปวาดรูปแล้วเขียนคำศัพท์นะคะ ชื่อวิชานะคะ สวัสดีค่ะ See you again next time. Goodbye.